สวัสดีค่ะ อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ วันนี้ทำอาหารกลางวันให้คุณพ่อนะคะ จะเป็นข้าวต้มปลาเก๋าค่ะ เนื้อปลาเก๋านะคะ อันนี้ซื้อมาจากกรุงเทพค่ะ ซื้อมาจากตลาดท่าดินแดงนะคะ เป็นปลาเก๋าตัวใหญ่ สั่งเขามาให้ให้เขาหั่นเป็นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มาเราก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำของเราเองที่บ้าน ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ซับให้แห้งแล้วก็แบ่งใส่ภาชนะเก็บในช่องแข็งนะคะ ได้ได้ประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ อันนี้คือปริมาณที่แบ่งไว้ใช้แต่ละครั้งนะคะ นำออกมาละลายในช่องธรรมดานะคะ หนึ่งคืน แล้วก็คลุกด้วยน้ำมันงานะคะ คลุกด้วยน้ำมันงาจะทำให้เนื้อปลามีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่คาว ขิงฝอยค่ะ เป็นขิงแบบแบบกลางนะคะ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไปหั่นฝอยๆนะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีขึ้นช่าย แล้วก็มีพริกไทยดำบดนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยอ่าอะไรอะซีอิ๊วขาว ทีนี้มาดูตัวน้ำซุปนะคะ เป็นข้าว ตัวข้าวเนี่ยค่ะ เราต้มกับน้ำซุปไก่เนาะ ต้มแบบอ่าเละๆหน่อยนะคะ อันนี้ตั้งน้ำมันนะคะ เดี๋ยวจะผัดปลานะ ผัดปลาก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลานะคะ ลงไปผัด อันนี้ทำเผื่อคุณแม่ด้วย เลยทำเยอะหน่อยนะคะ พริกต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ ใส่พริกไทยดำค่ะเยอะๆ แล้วก็ใส่ขิง อุ้ย โอ้ ทำไมกระเด็น ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแบบโลซอล แล้วก็ซอสปรุงรสอีกหน่อยนึงค่ะ ในระหว่างที่ผัดปลานะคะ มาปั่นผักนะคะ ผักผลไม้ที่จะปั่นให้คุณพ่อมื้อนี้นะคะ ก็จะมีตัว baby carrot นะคะ มีแตงกวา มีกีวี มีแพรเขียวนะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ แล้วก็มีต้นหอม ขึ้นช่าย เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปั่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ เดี๋ยวทานให้คุณพ่อเดี๋ยวทานคู่กับข้าวต้มปลาเก๋าเนาะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เอนไซม์จากผักผลไม้นะคะ จะช่วยบำรุงไตนะคะ ให้ให้ทำงานดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู ผัดปลา พอเนื้อปลาเริ่มสุกนะคะ ก็จะใส่ ต้นหอมกับขึ้นช่าย แบ่งไว้นิดนึงสำหรับแต่งหน้าด้วยค่ะ ถ้ากลัวปลาจะแห้งไปหยอดน้ำเปล่าลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ปลาน่าจะสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาตักข้าว เนี่ยนะคะ ข้าวที่เราต้มกับน้ำซุปไก่ โรยด้วยต้นหอมกับขึ้นช่ายอีกนิดหน่อย พร้อมด้วยขิงนะคะ แล้วก็พริกไทยอีกนิดหน่อย ก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารกลางวันของคุณพ่อนะคะ เป็นข้าวต้มปลาเก๋านะคะ แล้วก็น้ำผักผลไม้ปั่นหนึ่งแก้ว เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ รวยๆเฮงๆ คิดดีทำดีนะคะ คิดบวกกันทุกคนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ